วันนี้เป็นวันพระ <coughs> วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ปกติวันนี้ ทางพี่น้องภาคอีสาน หรือว่า หลายๆถิ่นหลายๆที่ ก็จะมีการทำบุญประเพณีเรียกว่าบุญเดือนเก้า พี่น้องชาวอีสานจะฝังลึกในหัวจิตหัวใจ แล้วก็พี่น้องภาคกลางก็ยังมีหัวจิตหัวใจว่า วันเดือนเก้าเป็นวันที่พระยายม ปล่อยสัตว์นรก พญายม ปล่อยเปรต <coughs> ขออภัย ปล่อยเปรตออกมาจากเมืองนรกมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องบนเมืองนรก เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูนี้จากเดือนนี้ไป เราก็จงตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการสวดมนต์ไหว้พระ การแผ่เมตตาเผื่อญาติโกโหติกาของพวกเราที่อยู่บน ที่อยู่ในเมืองนรกอาจจะเป็นเปรตก็ได้แม้แต่ตัวเรานั่งอยู่นี่ชาติที่แล้วก็เคยเป็นมาแล้วเหมือนกัน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉานเป็นมาแล้วขึ้นสวรรค์ไม่รู้กี่ชั้นก็เป็นมาแล้ววันนี้โชคดีวาสนาดีบุญภาวาสนาส่งจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์และก็โชคดีอีกชั้นหนึ่งคือได้ฟังธรรม เป็นมนุษย์ก็จริงญาติโยมแต่บางคนไม่เคยฟังเทศน์ฟังแล้วมันไม่เข้าใจ บางคนฟังมันก็ครั้งหนึ่งสองครั้งก็ไม่เข้าใจบางคนสามครั้งสี่ครั้งถึงจะเข้าใจ พวกเปรต เขาไม่มีการค้าขายเขาไม่มีการทำไร่ทำนาเขาไม่มีการค้าขายเขาไม่มีการเลี้ยงโค ไม่มีการแลกเปลี่ยนเงินทองข้าวของเขาอาศัยพวกเรานี้แหละที่อยู่บนเมืองมนุษย์นี้แหละทำบุญอุทิศให้เขาถึงจะได้กิน ถ้าเราไม่ทำบุญแล้วเขาเขาไม่มีการค้าขายเลยนะ ไม่มีเงินไม่มีรูปิยะกหาปณะพอจะแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ ไม่มีการปลูกพืชสวนครัวไม่มีการเลี้ยงโคเลี้ยง กสิกรรม เพราะฉะนั้นต้องอาศัยญาติเท่านั้นที่อยู่บนเมืองมนุษย์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ จึงจะได้กิน เพราะฉะนั้นจงตั้งใจจากนี้ไปประมาณทั้งหนึ่งเดือนจากนั้นเขาก็จะกลับเมืองนรกของเขาไปรับใช้กรรมต่อไป วัฏจักรนี้เวียนมาน่าสนใจนะผลสุดท้ายผืนดินก็กินคน คนกินสัตว์กินพืชยืดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรนี้เวียนมาน่าสนใจผลสุดท้ายพื้นดินก็กินคน วันนี้จะพูดไม่ได้พูดเรื่อง เดือนเก้าหรอก แต่จะพูดองค์ประกอบของพระศาสนา พวกเราเคยได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับพระคุณเจ้า หลายเรื่องหลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะพระชั้นปกครองพระเถระผู้ใหญ่ พระสายวิชาการนักวิชาการสอนระดับมหาวิทยาลัย เป็นสอเป็นรอสอเป็นผอสอ สอนิศาสตราจารย์โปรดเกล้าจากในหลวงถึงจะได้เป็นสอ ไม่ใช่เป็นได้ง่ายๆส่วนผอสอรอสอผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์นี้ ในมหาวิทยาลัยก็ทำเองทำได้ไม่เป็นไร ศาสนาเสียศูนย์ พระพุทธศาสนาเสียศูนย์ คณะสงฆ์สูญเสีย พระพุทธศาสนาเสียศูนย์คือเอียงทะเลอญาติโยม ที่ผ่านมาปีสองปี ข่าวข่าวนู่น ระดับเจ้าคณะผู้ปกครองชั้นผู้ใหญ่ ระดับเจ้าคณะเปรียญธรรมเจ็ดประโยคแปดประโยคเก้าประโยคเป็นถึงศาสตราจารย์เป็นถึงด็อกเตอร์ ต้องสูญเสียบุคลากรสำคัญนี้ไป อาตมาก็เสียดายนะ เสียดายคุณวุฒิเสียดายคุณวุฒิวัยวุฒิความรู้ความสามารถของแต่รูปของแต่ละองค์ เอ่ยชื่อขึ้นมาไม่ธรรมดา ระดับซุปเปอร์มังซุปเปอร์บิ๊กเลยระดับประเทศเลยญาติโยม ต้องหลุดจากวงโคจรวงโคจรพระศาสนา นี่เห็นไหม คนโบราณบ้านอาตมา พูดเป็นภาษาอีสานว่า อัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตก <coughs> บัดกระโปบักข้าวสังมาได้ใส่น้ำกิน แปลเป็นภาษาไทยบ้านเราว่าอัศจรรย์ใจจริงๆขันทองคำเวลาจะใส่น้ำทำไมมันรั่วทำไมมันแตก ที่จะใส่ได้คือกะลามะพร้าวอืมอย่างพระโกโลโกโสอย่างอาตมานี่เป็นพระโกโลโกโสไม่ใช่ซุปเปอร์มังระดับประเทศเหมือนเขา อัศจรรย์ใจโอโอท่องสัมมาแตก บัดหากะลาบอกเผาสัมสัมมาได้ใส่น้ำกิน จะพึ่งพาอาศัยพระเถระผู้ใหญ่ ผู้มีความรู้ความสามารถจะสืบทอดอายุพระศาสนาจำเป็นต้องมีเหตุสูญเสียหลุดไปจากวงโคจร นั่นคือพระพุทธศาสนา เสียศูนย์ คณะสงฆ์ก็สูญเสีย บุคคลสำคัญไปอันนี้ไม่ว่ากันเพราะพระพุทธเจ้าว่าสิ่งนี้เกิดเพราะมีเหตุจึงเกิดขึ้น ไม่ได้โทษใคร โทษวัฏฏะสงสาร กรรมแห่งวัฏฏะสงสารโทษตัวนั้น ถ้าเราโทษกรรมของตัวเองมันจะคิดมากคิดไปเอ๊ะเราเกิดมานี้เรามีกรรมอะไรหนอ ถึงได้เป็นเช่นนี้ ถ้าไปคิดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นโทษแต่กรรมของตัวเองอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีมันจะไม่มีความสุขญาติโยม เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราคือการมีสติสัมปชัญญะนี้แหละ เป็นการประคับประคองชีวิตให้มีความสุข องค์ประกอบของพระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยสี่อย่างหนึ่งศาสนวัตถุสองศาสนธรรมสามศาสน บุคคลสี่ศาสนประเพณี วัตถุก็คือสิ่งของนี่แหละโบสถ์วิหารลานเจดีย์ ล่าสุดญาติโยม มีสสคนหนึ่งพรรคอะไรไม่รู้ เมื่อสองวันก่อนอภิปรายในรัฐสภาว่า พระที่ไปกราบไหว้สังเวชนียสถานยสนียสถานอยู่ที่กรุงประเทศอินเดียเนปาลนั้น ใช้งบประมาณเปลืองไม่มีประโยชน์ กราบไหว้ทำไม เป็นที่สะเทือนใจของชาวพุทธเป็นอย่างมาก ใครได้ดูโซเชียลก็จะเห็น อาตมาไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้จักพรรคเขา แต่คำกล่าวเช่นนี้เป็นคนที่ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทย คนที่ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยว่ามีมาอย่างไร เพราะมีสิ่งเหล่านี้เราจึงมีวันนี้ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้มาเจอกัน เราก็ไม่ได้ทำบุญให้ทาน ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้มาสมาทานศีล ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม นั่นคือศาสนวัตถุสิ่งที่คนไทย หรือคนชาวโลกนับถือคือพุทธคยา มีภาพพระไปกราบพุทธคยาแล้วก็ฉายภาพบนวิดีโอจอมอนิเตอร์ให้ดูสสท่านหนึ่งท่านว่าเปลืองงบประมาณตัดงบประมาณออกสำหรับชาวพุทธ ชาวพุทธส่วนใหญ่เขาก็นับถือสิ่งเหล่านั้นเพราะมันเป็นเรียกว่าศาสนวัตถุ ผู้คนได้ไปไหว้สังเวชนียสถานสี่อย่างคือประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน เป็นบุญมหาศาล นี่เห็นไหม ศาสนวัตถุศาสนพิธีศาสนธรรมศาสนบุคคลศาสนบุคคลคือพวกเราญาติโยม พระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา ศาสนธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวให้เราอยู่ได้ฟังได้เห็นได้ยินอยู่ทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการแสดงธรรมสด ไม่ว่าจะเป็นอยู่อยู่ใน YouTube อยู่ในวิดีโอต่างๆเราได้รู้เราได้เห็นเราได้ฟังนั่นคือศาสนธรรมต่อไปเป็นศาสนพิธีนี่คือศาสนพิธีเริ่มต้นตั้งแต่ พระพุทธเจ้าบวชให้กับภิกษุ อัญญาโกณฑัญญะเป็นหัวหน้าเรียกว่าบวชให้กับภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นแหละคือศาสนพิธีแรกตัวแรกเราก็ยึดถือมายึดถือมายึดถือมาจนมาถึงปัจจุบัน นั่น พระมหากัสสปะ ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าอันนี้ดีมากเลย ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุให้พระศาสนาเสื่อม พระพุทธเจ้าตอบว่ากัสสปะ ธาตุดิน ไม่สามารถที่จะยังอันตรธานให้พระศาสนานั้นเสื่อมไปได้ ธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระศาสนาเสื่อมได้ แต่สิ่งที่ทำให้พระศาสนาเสื่อมคือ โมฆะบุรุษ ผู้ไม่เข้าใจหลักธรรม ผู้เข้าใจหลักธรรมผิดเพี้ยนเรียกว่าโมฆะบุรุษทำให้พระศาสนา พระศาสนานั้นได้เสื่อมสูญไป ในครั้งพุทธกาลก็มีญาติโยม ถามว่าตอนนี้ศาสนาเสื่อมไหม ไม่เสื่อม หัวใจเรายังมีศาสนาไหมมี เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเรามีหัวใจมีศาสนาคือพุทธะอยู่แล้ว ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ไหว้คุณงามความดีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว ไม่ได้เสื่อมจากหัวจิตหัวใจแล้ว สิ่งที่เสื่อมไปนั้นเป็นตัวบุคคลมากกว่าไม่ได้เป็นภาพรวมของพระศาสนา ในครั้งพุทธกาลก็มีญาติโยมเรื่องนี้ ใครเคยได้ยิน ครั้งพุทธกาลจะมีสำนักสำนักของพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระเชตวันแล้วก็มีอีกสำนักสำนักหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันสำนักของอัญญเดรัจฉี พวกนี้จะสอนธรรมพิเศษของเขาแล้วก็คนนับถือเขาก็มีมากเหมือนกัน ต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้ขึ้นคนไปนับถือพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้นทั้งกษัตริย์ทั้งพราหมณ์ทั้งแพทย์ทั้งสูตรชวนกันไปบวชในสำนักของพระศาสดาทำให้ลาภสักการะของอัญญเดรัจฉีนั้นลดน้อยถอยลง นะเห็นไหมในครั้งพุทธกาล ทีนี้พวกหัวหน้าใหญ่หัวโจกหัวประชุมกันก็เลยเรียกมาประชุมกันว่าเออ บัดนี้สำนักของเราเสื่อมสูญลาภสักการะไม่เข้ามาสู่สำนักเรา เพราะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆสำนักเรานี้ เราจะมีวิธีวิธีการแก้ไขอย่างไร อืม ก็มีนางปริพาชิกาคนหนึ่งแกเป็นคนสวย นางนี้แกเป็นคนสวยแกจะไปสำนักนี้ทุกวันทุกวัน วันนั้นแกก็ไปที่สำนักพอดี ไปไหว้หัวหน้าสำนักอัญญเดรัจฉี อัญญเดรัจฉีไม่พูดไม่จาอะไรเลย เออ นางนี้ก็ไปไหว้ นางนี้ก็บอกว่าอ้าวพระคุณเจ้าทำไมไม่พูดกับฉัน ทำไมไม่พูดกับดิฉัน หัวหน้าอัญญเดรัจฉีก็เล่าให้ฟังว่าบัดนี้ ลาภสักการะของพวกเรามันเสื่อม เรามีวิธีการอย่างไร นางนี้ชื่อว่านางจินจมานวิกาชื่อเพราะญาติโยม เป็นคนเลอโฉเลอโฉม นางนี้เป็นคนสวยสวยดังกับนางอัปสรอัปสรอยู่บนสวรรค์ คือนางฟ้า ใครชื่ออัปสร อัปสรแปลว่านางฟ้านะญาติโยมนะ นางจินจมานวิกานี่สวยเลอโฉมเหมือนกับนางอัปสรบนเมืองสวรรค์ นางนี้รับอาสา จะทำให้อัญญเดรัจฉีนั้นได้ชนะพระพุทธเจ้า นางนี้ก็ปลอมตัวไปกับคนที่ไปฟังธรรมในตอนกลาง ตอนเย็น สองเดือนผ่านไปคนถามว่ามาจากไหน นางจินจมานวิกานี่บอกว่ามาจากคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธเจ้า เหรอ คนที่ไปฟังธรรมก็สงสัยที่เออมันจริงไหมว่านางคนนี้ไปอยู่กุฏิเดียวกันกับพระพุทธเจ้า เออ มีครั้งพุทธกาลนะญาติโยมนะมี เออ พอเดือนที่หนึ่งที่สองผ่านไปมาเดือนที่สามนางนี้เริ่มจะวางแผนมายาสตรี มายาหญิงมันร้อยเล่ห์พัน เล่มเกวียนญาติโยม เขาก็เลยวางแผนที่ ทำเป็นท้องใหญ่ๆทำทีเป็นท้องเอาเชือกมามัดเอาไม้ท่อนกลมๆมาใส่ท้องแล้วก็เอาเชือกมามัด แล้วก็ห่มผ้าสีเขียวอ่อน สวยงามทีเดียวทำเป็นท้อง ในเดือนที่สามแล้วก็ลงมือลงลงทุนลงแรงเอาไม้มาทุบแขนของเจ้าของให้แขนบวมขาบวมตาบวมทำทีว่าเป็นผู้หญิงท้อง วันนั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่ที่พระเชตวันตอนเย็นได้เดินเข้าไปต่อหน้าธรรมาสน์ ถามพระพุทธเจ้าว่าท่านน่ะ น้ำเสียงก็ไพเราะ ธรรมะก็ดี ริมฝีปากก็ปิดสนิทเรียบร้อย แต่ไม่รับผิดชอบลูกอยู่ในท้องของดิฉัน นู่นเห็นไหม นางจิญจมานวิกาไปยืนว่าพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้น พูดก็ดีทำก็ไพเราะริมฝีปากปิดสนิทแต่ไม่เคยดูลูกในท้องไม่รู้ว่าจะคลอดที่ไหนโรงพยาบาลไหนหาหมอที่ไหนไม่รับผิดชอบเลย นั่นเห็นไหมพระองค์ตั้งสติว่า น้องหญิง ใจเย็นๆเราค่อยพูดกันสองคนเป็นเรื่องเฉพาะตัวนี่พระพุทธเจ้ามีสตินะตรัสว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวเราค่อยพูดกันทีหลัง อืม ทีนี้เดือดร้อนถึงพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ คนมีบุญญาติโยม อยู่บนเมืองมนุษย์แต่พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ที่นั่งที่นอนมันร้อน เอ๊ะพระอินทร์ก็เลยสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระพุทธเจ้า ก็รู้ด้วยเทวานุภาพว่าพระพุทธเจ้ากำลังถูกใส่ร้าย ก็เลยให้เทพบุตรสี่ตัวแปลงสี่ตนนั้นแปลงมาแปลงร่างกายมาเป็นหนูน้อย วิ่งเข้าไปกัดเชือกที่มัดท้องของนางจิญจมานวิกา กัดเชือกขาด ปรากฏว่า ท่อนไม้ตกใส่เท้าของนาง เท้าบวม ผู้คนที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ก็ดึงออกไปดึงออกไปนี่นางกาลกินี พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ ก็มาว่าอย่างนี้คนที่นั่งฟังในตอนนั้นก็เลยลากนางออกไปพอละสายตาจากพระพุทธเจ้าที่มองไม่เห็น ใครทนไม่ได้ก่อน แม่ธรณีทนดูอยู่ แม่ธรณีทนไม่ไหวกับคนใส่ร้ายพระศาสนา แยกแผ่นดินออกมา นางนี้ก้าวเท้าเข้าไปก็หลุดลงไปในแผ่นดินนั้น นรกจากอเวจีไฟจากอเวจีก็เริ่มส่องประกายขึ้นมารับนางนั้นลงไปสู่อเวจี นั่น พอตอนเช้าขึ้นมาพระสงฆ์โสกัน คุยกัน ว่าเออ นางจิญจมานวิกานี้เป็นเพราะอะไร ไปแล้วนางจะไปอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าเดินผ่านมาเธอทำอะไรกันอยู่ภิกษุสงฆ์ พระก็เลยบอกว่าอยากจะรู้ว่านางจิญจมานวิกานี้ ไปไหนพระองค์ก็บอกว่านางจิญจมานวิกานี้ไปสู่อเวจีนรกเพราะใส่ร้ายเรา ภิกษุทั้งหลายชาติก่อนนางคนนี้ ก็เคยใส่ร้ายเราเหมือนกันนั่นเห็นไหมเศษกรรมเศษวิบากมันตามมา ตั้งแต่อดีตนางคนนี้ก็เคยว่าให้พระองค์มาชาตินี้แผ่นดินทนไม่ไหวธรณีสูบไปอเวจีก็ มาต้อนรับนางตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ในอเวจีเมืองนรกเพราะให้ร้ายกับพระศาสนา แรงกลแรงยนแรงจักรแรงช้างแรงยักษ์แรงหนักหนา แรงอื่นดาดดื่นในโลกาก็ไม่แรงแข็งกล้าเท่าแรงกรรม เวียนตายเวียนเกิดกำเนิดใหม่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏหมดทางหนี ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแต่ละทีจะตายดีจะเกิดดีอยู่ที่ กรรม ญาติโยมสมดังพระบาลีที่อาตมภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่าอัตตาหิ อัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยาตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะให้เราพึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างไร ตนต้องฝึกตนให้ดีเสียก่อนถึงจะเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ วันนี้ตน มาทำบุญไหว้พระ วันนี้ตนมาสมาทานศีลวันนี้ตนได้ฟังธรรมแสดงว่าเรากำลังฝึกตน นั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ถ้าไม่ฝึกเป็นที่พึ่งของตนไม่ได้ พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นคนธรรมดาสองขาสองมือสองเท้าเหมือนกับพวกเรา แต่พระองค์ฝึกตนดีแล้วแม้แต่เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ยังกราบไหว้พระองค์ นั่นแหละพระองค์ถึงบอกว่าทันโต เศโธ มนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ ถ้าไม่ฝึกตนญาติโยม จะไม่แตกต่างกันอะไรเลยกับสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมดีไม่ดีอยู่ที่การฝึกตนกราบตัวเองให้มันได้ ไหว้ตัวเองให้มันเป็น วันนี้ฉันกราบเจ้าของเพราะเจ้าของได้ทำดีไม่ว่าร้ายให้ใครหนึ่ง หนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งคืนหนึ่งปีนี่กราบตัวเองให้ได้ นั่นแหละ วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่พวกเราทั้งหลายได้เข้ามาสู่วัดไร่ก่อต้นสำโรงและก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราทั้งหลาย จะได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติพี่น้องของพวกเรา ที่อยู่บนเมือง นรกได้รับรู้รับทราบ รู้แล้วจงอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วมีทุกข์อยู่ขอให้พ้น